สวัสดีครับ มาอยู่กันกับ Weekly Summary ครับ สรุปผลภาพรวมใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จากกราฟก่อนเนาะ กราฟใน Time Frame Day ครับ 7 วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ เรียกว่ากราฟเนี่ยทำทรงมาขึ้นมาตลอดนะครับ วันศุกร์พฤหัส พุธ อังคาร และก็จันทร์นะครับ ขึ้นมาใน 2580 นะครับ แล้วก็ย่อกลับมาที่ Fair Value Gap Time Frame Day ก่อนจะดีดตัวขึ้นมานะครับ ผลประกอบการในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างน่าพอใจสำหรับตัวเองนะ ในส่วนของพอร์ตส่วนตัวพอร์ตเล็กนะครับทำได้ตาม Target เป้าหมายเลยนะครับ ไปดูสรุปกัน เป้าหมายของผมอยู่ที่ประมาณ 20%ต่อสัปดาห์เนาะออกหลอตเนี่ย1ไม้เนี่ยประมาณสัก win เนี่ยประมาณ 6%กำไรประมาณ 6%นะครับ ถ้าดูจากภาพผมเทรดทั้งหมด 9 ไม้ครับ แต่จะมี 2 ไม้ที่ลบ 18 ดอลแล้วก็บวก 18 ดอลนะครับ ตอนนั้นก็ cut ไปก่อนแล้วก็ปิดกลับมา cover แล้วก็ตัดปิดกำไรไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจาก 9 ไม้เนี่ยเหลือประมาณ 7 ไม้นะครับ ถ้าตัดไอ้ตัวนี้ออกไปนะ noise ออกไปนะครับ 7 ไม้ชนะ 5 แพ้ 2 ครับ target ผม 5 ไม้เนี่ยชนะได้ 6%ใช่ไหมก็คือบวกมา 30%แพ้ 2 ประมาณ 4%นะครับ ก็ลบไป 8% target อยู่ที่ 20%ต่อสัปดาห์ สัปดาห์นี้บวกมาประมาณ 22%ครับ ถือว่าตรงตามเป้าอยู่นะครับ บวกขึ้นมานิดนึง ซึ่งไปดูในภาพรวมของ target ประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ เป้าหมายสัปดาห์นี้จากที่ต้นสัปดาห์อยู่ที่ 967 นะครับ บวกขึ้นมาเนี่ยจากการเติมพอร์ตเข้าไปเล็กน้อยนะครับ target อยู่ใน 1,160 นะครับ ก็ได้มา 1,209 นะครับ จริงๆ ถ้าวันพฤหัสไม่เสียไปแบบผิดแผนไม่หน่อยนะครับ ก็น่าจะได้สักประมาณ 1,200 ไปปลายหรือ 1,300 แล้ว แต่ไม่เป็นไร ถือว่ามีแพ้มีชนะนะครับในทุกๆไม้ที่เราออกมานะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ที่ยังได้ตาม target อยู่นะครับ มีสัปดาห์ที่ 2 ที่กำไรน้อยกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ตามเป้าตั้งต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูอีกทีว่าเป็นอย่างไรเนาะ ส่วนในพอร์ตของกองทุนครับ ก็จริงๆ target ของผมอย่างที่เคยบอกไปแล้วในตัวของวางแผนเทรดกองทุนนะครับ ตั้งเป้าว่าจะได้วันละประมาณ 650 เหรียญนะครับ ก็สัปดาห์นี้ได้น้อยกว่านะครับ ถ้าเฉลี่ยเนี่ยประมาณวันละ 500 นะครับ 5 5 25 เนาะก็ 500 กว่าๆนะครับ ก็มีวันที่แพ้บ้างแหละนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กำไรทุกวัน แต่ผลรวมนะครับ ถ้าเทียบว่าเฮ้ยแพ้ 1 วันชนะ 4 วันนะครับ เป้าอยู่ที่ 650 ใช่ไหมก็อยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับอ่ะถือว่ายังโอเคอยู่บวกมา 2,700 นะครับ เพราะว่าหากลบกับที่แพ้ไปแล้ว ก็พอร์ตกองทุนก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับ หลังจากที่week แรกเนี่ยติดลบมาค่อนข้างเยอะประมาณ 1,000-2,000 นะ เพราะว่าตอนนั้นแผน set up ระบบเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่เป็นการทดลอง แล้วก็อยู่ในพอร์ตของกองทุนไปซะส่วนใหญ่ ในพอร์ตจริงพอร์ตเล็กเนี่ยไม่ได้มีการโดนSL มากเท่าไหร่ก็ยังคง keep forward กันต่อไปครับ ในส่วนของการทบทวนว่าเอ้ยอะไรที่ผิดพลาดมาในสัปดาห์ที่แล้วเนาะของทองคำนะครับที่เทรดกันมา ก็จะมีในส่วนของการมองเทรนด์นะครับที่แพ้กันในวันพฤหัสเนี่ยเพราะว่า ในส่วนตรงนี้เนาะที่มองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น noise แล้วก็เป็นเทรนลง แล้วก็เบรกลงมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันก็เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่ไปตั้ง limit เอาไว้ในโซนราคาตรงนี้นะครับ อยู่ในสรุป Daily Summary ไปแล้ว ผมก็ limit ไว้ประมาณ 75 แล้วก็ sell ลงมาเนาะซึ่งจริงๆ ในหน้างานควรจะดู indicator หรือว่าการ confirm ราคาหน้างานก่อนนะครับ อาจจะไม่ต้องตั้ง limit เอาไว้ละมาดูกันอีกทีเนาะซึ่ง setup ที่ผมใช้มัน limit กันค่อนข้างยากนะเพราะต้องดูแผนหน้างาน แต่แน่นอนเมื่อเราเข้าจาก time frame M30 และ H1 ซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ในการรอคอยเลยไม่ได้รอคอย บ่อยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะดูในนาฬิกาในทุกๆ นาทีที่ 30 แล้วก็นาทีที่ 1 ชั่วโมง เพื่อทำการเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ได้ดูแบบตลอดเวลานะก็ตั้งเวลาเอาไว้นะครับส่งกราฟมาได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันในตอนนั้นเนาะ ในส่วนของ อีกอย่างหนึ่งที่มี จะปรับปรุงในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือส่วนของ Setup สัปดาห์ในช่วงวันศุกร์ผมเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปใช่ไหมเพราะเป็น Fair Value Gap เนอะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ แต่ในส่วนของเย็นวันศุกร์เองเนี่ยโซนตรงนี้นะครับเข้าทันแต่พอร์ตกองทุนนะครับ1ไม้ หลังจากลงมาประมาณ 50% ของ Fair Value Gap แล้วดีดขึ้นมา พอร์ตจริง ไม่ได้เข้านะครับพอร์ตจริงไม่ได้เข้าเพราะว่ามีไม้บวกมาแล้วจากในช่วงของสายๆนะครับไม่ได้เข้าเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของ M30 มันไม่สวย อย่างที่บอกว่าโซน M30 มันดึงลงมาไม่ถึงในโซนที่เราจะ buy นะครับในโซน 20 แต่ในโซนของ M15 มันลงมาค่อนข้างลึกนะครับในส่วนตรงนี้เนาะลงมาค่อนข้างลึกแล้วก็เกิด hidden อย่างชัดเจน ผมก็เลยเข้าไปในพอร์ตเดียวเท่านั้นคือพอร์ตกองทุน แล้วมันก็ดีดราคาขึ้นมานะครับตามเป้าเลยนะครับแล้วก็แต่ผมไปปิดในช่วงตรงกลางตรงนี้แหละนะครับกลางของกรอบโซน เพราะว่าจะ confirm ราคาว่าเฮ้ยมัน TP แล้วนะครับกลัวมันจะหย่อนลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เก็บไปตาม target ที่พอใจในตรงนั้นเนาะถ้าจะปรับปรุงก็คือว่าอาจจะต้อง ดูราคากันอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะปล่อย run ยาวกันบ้างนะครับในสัปดาห์หน้า แต่แน่นอน target เป้าต่ำสุดผมอยู่ที่ประมาณ 500-600 จุดนะครับในจุด safe safe เนาะหลังจากนั้น run ยาว 7 800 900 ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งครับ แต่ follow ตามเทรนด์นะครับที่ปรับปรุงแล้วในช่วงสัปดาห์ก่อนแล้วมาสัปดาห์นี้ก็คือ ไม่ค่อยได้สนเทรนแล้วนะครับ หลังจากที่ ทรงตรงนี้มันเป็นเทรนขึ้นครับเทรนขึ้นเนาะ แล้วก็เห็นอยู่ว่าเฮ้ยมันเกิด divergence แหละ ครับในโซนตรงนี้ที่ราคามันพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Sto เนี่ยมันย่อลงมานะครับ แต่ไม่ sell เพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่ามันย่อลงมานิดนึงแล้วมันจะพุ่งขึ้นไปต่อแบบทรงนี้นะซึ่งถ้ามันย่อลงมา แล้วมันย่อมาลึกไป TP เราก่อนก็โชคดีไปถ้ามันขึ้นไปเลย ก็แย่กันไปนะครับ ก็ซวยไปว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สวนเทรนนะครับ ไม่ได้สวนเทรนเลยในสัปดาห์นี้น้อยมาก เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับ เป็นจุดที่ปรับปรุงมาจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เมื่อเราไม่สวนเทรนเราก็จะมีสิทธิ์แพ้อยู่ครั้งเดียวตอนที่มันแหกเทรนเหมือนตรงไม้ limit ตรงนี้ 75 นะครับ ที่คิดว่าเฮ้ยมันจะลงมา แต่ถ้าเกิดว่าดูจากราคาจริงๆในแท่งนี้ที่มันเบรกขึ้นมาทะลุ ก็น่าจะควรระวังไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็พลาดไม่ได้ buy ขึ้นมาเนาะสรุปไปแล้วนะครับทำไมไม่ได้ buy ขึ้นมา เพราะ 1 bias ว่าเฮ้ยเราจะไม่สวนเทรนเรามองเป็นเทรนลงใน M30 นะครับ แต่จริงๆใน time frame ใหญ่ เมื่อไปดู time frame H4 time frame day เนี่ย มันเป็นเทรนขึ้นอยู่ แล้วมันมีโซนกรอบพักตัว แต่แน่นอนเราไม่รู้หรอกว่ามันจะพักตัวสุดส่วนไหนเนาะ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างยากแล้วนะครับ ตอนนั้นนะผมมองว่ามันน่าจะพักตัวนี่ลงมาในกรอบของ fair value gap ประมาณโซนนี้นะครับ และมันลงมาไม่ถึงก็เลยไม่ได้เข้าในขา buy ไป แล้วก็ค่อยมา follow buy ในวันอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือส่วนที่ผิดพลาดแล้วก็จะปรับปรุงนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามา analyze กันอีกที แต่หลังจากดูกราฟแล้ว ผมก็ยัง bias อยู่โซนนี้อยู่นะครับโซน fair value gap โซนนี้ กับอีกโซนหนึ่งที่กราฟมาทำ gap แล้วในโซนนี้นะครับ ก็มีการรองรับราคาไปแล้ว 1 รอบเนาะหนึ่งรอบนะครับ ถ้าจะตีกันจริงๆน่าจะลงมาประมาณเกือบที่จะนี่แหละนะครับ เกือบที่จะพ้นกรอบของ fair value gap แล้วอ่ะประมาณนี้เลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วดีดกลับมานะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าอาจจะลงมาอีกทีแล้วไป เดี๋ยวเรามา growth analyze กันทีในช่วงวันจันทร์นะครับ อันนี้ก็คือสรุปภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมา Target เป้าหมายถือว่าทำได้ตามเป้าทั้งในพอร์ตกองทุน และก็พอร์ตส่วนตัวที่จะปั้นไปถึง10,000ดอลได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ